เดี๋ยวลุกไปหานะคะ เดี๋ยวลุกไปหานะคะ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
นักร้องนักร้อง มาด้านข้างเวทีด้วยจ้า
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อฉัน ไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า
รู้สึกว่าคุณพี่มาเปิดฟลอร์ให้พวกเราเลยเนี่ย
เจ็บเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญบอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ว่ายังไงอ่ะ ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
เดินให้ตรงนะคะคุณพี่ระวังสะดุดสายไฟนะคะ
แค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน พร้อมกันท่อนนี้ ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักฉันชั่วนิรันดร์ แต่ที่ฉันกำลังหายใจ ขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือน
อย่าสำลักนะคะ ไหนใครที่ยังโสดยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห อันนี้เขาคัดคนโสดมาไว้ด้วยกันหรือเปล่าคะเนี่ย
วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่า
นี่ไม่ใช่แก้ว
เทเติมลงไป
อันนี้ขวดครับผม
มีแต่ล้น
แก้วเราไปไหน
อยู่นู่น คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือน คนใหม่รักใหม่เลยท้อ
เฮ้ย เฮ้ย มันลงมาจริงเว้ยแล้ว โอ้โห
พี่ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม
ไม่ต้องหนูไปแล้ว จริงๆเข้าใจ
เอเนจีมันเหลือเยอะเว้ย
กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ
ทิ้งน้องก็อยู่เนี่ย
เปรียบเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจดีนะเธอ รับหน่อยแล้วรู้ก่อนความรั
เอา
ก
เฮ้ย
จากฉัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เติมเอ่ยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าละหาย
โบกมือไปพร้อม
ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
ขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากเลยคุณพี่คะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะ ยังไง
ทุ่มเทเท่าไร มันก็ล้นเท่านั้น ไม่อาจสัมผัสเข้าถึง สักครั้ง ช่วยกันมา ฉันยังต้องรออีกนาน ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่ารักหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่ารักหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
ลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีของมา
อะไรนะ อ๋อ
บักคนซั่ว
อ่ะให้นักร้องหญิงได้พักหายใจหายคอกันบ้างดีกว่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้มือกลองร้องสักหนึ่ง
เดี๋ยวให้ เฮ้ย
มึงไงต้องร้องมือกีตาร์
อ๋อเหรอ
อยากตกงานกันเหรอ
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวใจ
เมื่อกี้มีสวัสดีผิดไปสวัสดีใหม่ดีกว่า
ร้องตีกลองดีๆอ่ะ
ครับผม
สวัสดีท่านสสสวัสดีท่านนายกนะคะเทศบาลเมืองแพรกษาด้วย
ว่าไงฮะ ครับผม
ครับ
คร
นะคะ
สวัสดีครับสวัสัดี
บ
ค่ะ
ครับ
ข้างหลังเป็นอะไรกัน
เอ้ ย เป็นแล้ว
ข้างหลังดูสนุกกันมากเลยเอาหนูไปด้วยเอาหนูไปด้วย
เออ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อยู่ด้วยกันก่อนสิ
เอาเหรอ
ใครจะร้องอ่ะลงไป
อันนี้คือมาเอาหนูไป
เออ
เทศบาลตำบลแพรกษาอ๋อเทศบาลตำบล
อ๋อเทศบาลตำบลนะฮะ
พูดอยู่3 รอบแล้วยังไม่ถูกไม่ควรได้ค่าตัวนะวันนี้
เออว่ะหักเรื่อยๆอ่ะพี่นุเขาบอกจะหักเรื่อยๆหักเรื่อยๆเลยนะ
พี่นุคะ หักทีละ500พอนะคะ
เนี่ย
อย่าหักทีเดียวหมดนะคะพี่นุ
เออ
หล่อ
ไหนตัวไหนของอ่ะเพลงนี้
หล่อ
สงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลอย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ลงมาแต่ใส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น งานแต่ง สงสิมีก้อยสินซอยจุเหล่าขาว ในยามแล มันคือสิมีแหงขั้นได้จาก วงเราไม่ต้องแดนเซอร์เลยนะ ยางลัดทงไปหากำฝากหน้าไก่ บุญละเด้อใจเย็นเดี๋ยวก็เหนื่อยเปล่า คิดว่า งานบุญ แจกเขา มึงก็ขักก่อนนะบัดไหนคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสริญเฮาเป็นอย่างคือหน้า ด่างมา ว่าไงวัยรุ่นขี้กระตึก ลี่ให้อยู่ทางลักหัว งานกินเขาก็เอินควัน เปิดเพลงเสียงดังจนเป็นตามวนเฮ้ยเป็นอย่างเขา
มาแล้วมาแล้ว
คือห้องให้เจ็บเป็นตา นายมันบ่มวน บักคนสู่จังอายมันเอาเราอย่าปาปิ้งเป็นไงมันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปรอหาเส้นเราบักคนสู่จังอายผู้ใดสิตาบอดดวงมาเอาตาเป็นมีค่าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทัน ใจ คนสู่จังอายมันเอาเราอย่าปาปิ้งเป็นไง
ลองได้ช่วยกันนะ
มันบ่เหมาะกับไผ บักคนสู่จังอายในสิตาบอดดวงมาเอาก็เป็นที่ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บักคนสู่จังอาย เอาเราอย่าปาปิ้งเป็นไงมันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปรอหาเส้นเรา บักคนสู่จังอายผู้ใดสิตาบอดดวงมาเอาก็เป็นมีค่าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทัน ใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างฮะ